บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย พันธกิจมานาประจำวัน มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สองเดือนพฤษภาคม ในหัวข้อเรื่อง พระผู้สร้างที่เราวางใจได้ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ใน พระธรรมยอห์นบทที่สามข้อที่สิบถึงข้อสิบเจ็ดนะครับ พระธรรมยอห์นบทที่สามข้อที่สิบถึงข้อสิบเจ็ด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พระเยซูตรัสตอบเขาว่า ท่านเป็นอาจารย์ของชนชาติอิสราเอล และท่านยังไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้หรือ เราบอกความจริงแก่ท่านว่าพวกเราพูดสิ่งที่เรารู้ และเป็นพยานถึงสิ่งที่เราได้เห็น แต่ท่านทั้งหลายหาได้รับคำพยานของเราไม่ ถ้าเราบอกท่านทั้งหลายถึงสิ่งฝ่ายโลก และท่านไม่เชื่อ ถ้าเราบอกท่าน ถึงสิ่งฝ่ายสวรรค์ ท่านจะเชื่อได้อย่างไร ไม่มีผู้ใดได้ขึ้นไปสู่สวรรค์ นอกจากท่านที่ลงมาจากสวรรค์คือบุตรมนุษย์ โมเสสได้ยกงูขึ้นในถิ่นทุรกันดารฉันใด บุตรมนุษย์ จะต้องถูกยกขึ้นฉันนั้น เพื่อทุกคนที่วางใจในพระองค์ จะได้ชีวิตนิรันดร์ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ เพราะว่าพระเจ้าทรงให้พระบุตรเข้ามาในโลก ไม่ใช่เพื่อพิพากษาลงโทษโลก แต่เพื่อช่วยกู้โลกให้รอดโดยพระบุตรนั้น คุณผู้ฟังครับ ในพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อที่สิบ เราได้สัมผัสถึงความผิดหวังที่พระเยซูมีต่อนิโคเดมัสในฐานะฟาริสี ที่มีการศึกษาสูง ที่พระองค์ทรงเรียกว่าอาจารย์ของชนอิสราเอลนะครับก็ควรจะเข้าใจในพระคัมภีร์ได้ดีมากกว่านั้น นิโคเดมัสเป็นสมาชิกของสภาปกครองเซนเฮดริน ที่วางแผนจะจับกุมพระเยซูแล้วก็ปลงพระชนม์พระองค์เสีย แต่เราต้องชื่นชมนิโคเดมัสในเรื่องสำคัญหลายเรื่อง นะครับประการแรกก็คือ เขามาหาพระเยซูคริสต์เพื่อถามคำถาม และประการที่สองนะครับการสนทนาของเขากับพระเยซู คงจะยังรากฝังอยู่ในใจของเขา เพราะต่อมาเขาได้พูดปกป้องพระเยซู เมื่อ พวกของเขาเรียกร้องให้จับกุมพระองค์และประการที่สามนะครับในขณะที่เหล่าสาวกหนีไปด้วยความกลัวนั้น เขาแสดงตัวอยู่ฝ่ายองค์พระผู้ช่วยรอดอย่างกล้าหาญ โดยร่วมกับโยเซฟชาวอริมาเธีย นำพระศพของพระองค์ลงมาจากไม้กางเขน และก็ฝังพระศพของพระองค์ตามธรรมเนียมฝังศพของพวกยิวด้วยความเคารพอย่างดี คุณผู้ฟังครับอสุรกายในนวนิยายของแมรี่เชลลี่เรื่องแฟรงเกนสไตน์ เป็นหนึ่งในตัวละคร ที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางที่สุดนะครับแล้วก็ตราตรึงอยู่ในจินตนาการ แต่ผู้ที่อ่านนวนิยายซึ่งเป็นที่ชื่นชอบนี้อย่างละเอียดจะรู้ว่าที่จริงแล้วเชลลี่พูดถึงบทบาทของวิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์ ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีอาการทางจิตผู้สร้างสิ่งมีชีวิตดังกล่าว ว่าเขาคืออสุรกายตัวจริง นะครับ หลังจากสร้างสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดแล้ววิกเตอร์ปฏิเสธที่จะชี้แนะ ให้ความเป็นเพื่อนหรือความหวังในเรื่องความสุขใดๆกับอสุรกาย เหมือนเป็นการยืนยันว่าสิ่งมีชีวิตนี้จะดำดิ่งลงสู่ความสิ้นหวังและความโกรธเกรี้ยวนะครับเมื่อเผชิญหน้ากันอสุรกายคร่ำครวญว่า ท่านผู้ที่สร้างข้าขึ้นมา จะฉีกข้าเป็นชิ้นๆและฉลองความสำเร็จหรือ คุณผู้ฟังครับ พระคัมภีร์ได้เปิดเผยให้เห็นถึงความแตกต่างขององค์พระผู้สร้างที่แท้จริง ผู้สร้างทุกสิ่งด้วยความรักที่ไม่เปลี่ยนแปลง และก็ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยต่อสิ่งที่ทรงสร้างนะครับพระเจ้าไม่ได้สร้างตามความเพ้อฝัน แต่ทรงสร้างโลกที่สวยงามและดีนักด้วยความรัก และแม้ว่ามนุษยชาติจะหันไปจากพระองค์โดยเลือกเอาอสุรกายแห่งความชั่วร้ายก็ตาม แต่ความมุ่งมั่นและความรักของพระเจ้าที่มีต่อมนุษยชาตินั้น ก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย คุณผู้ฟังครับ ดังที่พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงอธิบายกับนิโคเดมัสว่าความรักที่พระเจ้ามีต่อสิ่งที่ทรงสร้างนั้นยิ่งใหญ่มาก ทรงเต็มใจที่จะประทานแม้กระทั่งสิ่งที่ทรงรักมากที่สุดนั่นก็คือพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อโลกจะได้รับความรอดนะครับพระเยซูได้ทรงสละพระองค์เองและก็ทรงรับโทษบาปของเราเพื่อทุกคนที่วางใจในพระองค์จะได้ชีวิตนิรันดร์ นะครับเพราะฉะนั้นเรามีพระผู้สร้างที่เราสามารถวางชีวิตแล้วก็หัวใจของเราไว้กับพระองค์ได้ คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิด แล้วก็ใคร่ครวญดูว่า ความมุ่งมั่นที่พระเจ้ามีต่อสิ่งที่ทรงสร้างของพระองค์มีผลอย่างไรต่อชีวิตของคุณบ้าง และ คุณจะตอบสนองความรักที่ทรงมีต่อคุณอย่างไรได้บ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเป็นพระผู้ทรงสร้างผู้ประเสริฐที่ข้าพระองค์สามารถที่จะมอบชีวิตและวางใจพระองค์ได้เสมอ จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนาม พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดนะครับมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเรา ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามสิบห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสามารถสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปและขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
จากเศษดินจากเศษผงจากเศษโคลนเศษฝุ่นละอองที่ไร้ค่า แต่ด้วยความรักด้วยความหวังพระองค์จึงหยิบดินก้อนนั้น และปั้นมันขึ้นมา แม้ยากเย็นเท่าไร แต่พระองค์ก็ยังคงปั้นด้วยความรัก ปั้นด้วยความหวัง ให้ดินก้อนนั้นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ตกแต่งทีละนิด โดยไม่เคยมีวันเหนื่อยล้า เปลี่ยนดินเป็นภา ชนะที่มีค่า สักวันหนึ่ง ทีละเล็กทีละน้อยพระองค์นั้นค่อยค่อยบีบนวดดินที่ไร้ค่า เติมความรักเติมความหวังพระองค์เติมให้ดินก้อนนั้นตลอดมา ซึ่งแม้ยากเย็นเท่าไร แต่พระองค์ก็ยังคงปั้นด้วยความรัก ปั้นด้วยความหวัง ให้ดินก้อนนั้นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ตกแต่งทีละนิด โดยไม่เคยมีวันเหนื่อยล้าเปลี่ยนดินเป็นภาชนะที่มีค่า สักวันหนึ่ง ขอพระองค์โปรดให้ดินก้อนนี้รู้เสมอว่าเพราะความรักพระองค์จึงปั้นมันขึ้นมา โปรดช่วยอดทนแม้จะต้องเจ็บช้ำแม้ต้องเสียใจกับความผิดหวัง ก็ขอให้ดินก้อนนั้นรอคอยวันเวลา พระองค์ปั้นด้วยความรัก ปั้นด้วยความหวัง ให้ดินก้อนนั้นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ตกแต่งทีละนิด โดยไม่เคยมีวันเหนื่อยล้า เปลี่ยนดินเป็นภาชนะที่มีค่าปั้นด้วยความรัก ปั้นด้วยความหวัง ให้ดินก้อนนั้นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ตกแต่งทีละนิด โดยไม่เคยมีวันเหนื่อยล้า เปลี่ยนดินเป็นภาชนะที่มีค่า ให้ดินก้อนนี้ได้มีค่า สักวันหนึ่ง